You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุธิรักษ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็วันนี้นะครับผมบอมสรพลนะครับแล้วก็ไอซ์กรกฎนะครับเราสองคนทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางคุณสุจักรนะครับที่ได้สละเวลามาแชร์ข้อมูลให้กับนักลงทุนของกสิกรเรานะครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับขออนุญาตคุณสุธิรักษ์นะครับวันนี้เราจะถามประมาณ
ครับ
3-4 ประเด็นนะครับประเด็นแรกเลยคือขออนุญาตคุณสุธิรักษ์อัปเดตอุตสาหกรรมแล้วก็สถานการณ์ล่าสุดที่ค่อยๆทยอยเปิดประเทศสำหรับกลุ่ม AMC แล้วก็การซื้อหนี้ทั้ง ของตัว JMT หน่อยครับ
ก็ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมตอนนี้เนี่ยภาคของ NPL แล้วกันนะครับ ก็ การเคลื่อนตัวของ NPL เนี่ยก็ต้องบอกว่า สินเชื่อ consumer loan ที่เป็น NPL เนี่ยถ้าแยกตามหมวดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ บัตรเครดิตนะครับ สินเชื่อรถยนต์ แล้วก็รวมทั้ง personal loan เนี่ย ภาคของที่อยู่อาศัยที่ค่อนข้างจะทรงตัวหรืออาจจะ หยุดอยู่กันนิ่งๆเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นอีก3หมวดเนี่ยก็ยังมีการเคลื่อนตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเรามองจากทิศทางของไตรมาส1มา2นะครับสำหรับตอนช่วงนี้ที่เริ่มเปิดเมือง มีแนวโน้มเป็นลักษณะนั้นถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นนะครับ ลูกค้าเองก็เรียกว่ามีกำลังมากขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มกลับมาทำงานตามปกติได้นะครับ มีกำลังที่จะไปจับจ่ายใช้สอยตามปกตินะครับ เพราะนั้นก็เป็นสัญญาณทิศทางที่ดีครับ นะฮะอันนี้ก็คือทิศทางในช่วงนี้ครับ
โอเคครับไอซ์เดี๋ยวเชิญไอซ์ต่อเลยครับ
ครับ โอเคงั้นก็ผมขออนุญาตอัปเดตประเด็นฮอตละกันนะครับ ก็
ครับ
ที่ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่ทาง SCB เองเขาก็เปิดตัวไปนะครับ ว่าจะปรับโครงสร้าง เยอะแยะมากมายนะครับจริงๆมันมีตัวบริษัทย่อยๆอยู่อันหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัว growth business ของเขาเหมือนกันที่จะตั้งเป็นเหมือน asset management company ขึ้นมาอีกอันครับพี่โอก็ เข้าใจว่าน่าจะเป็นบริษัทอันนึงแหละเป็น AMC นะผมที่พอเท่าที่ผมเข้าใจนะ ตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าพี่โอมองประเด็นตรงนี้มันจะกระทบ ภาพรวมการแข่งขัน โดยเฉพาะการมาบิดประมูลซื้อหนี้เนี่ยของตลาดเนี่ยในปีหน้าเนี่ยมากน้อยยังไง เพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นผู้เล่นที่มาจากแบงก์พาณิชย์เองเหมือนกัน หรือเป็นลูกแบงก์พาณิชย์เข้ามาในตลาดนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ที่เหลือเคยเห็นส่วนใหญ่จะเป็น non bank มาทำมากกว่านะครับเนี่ยรบกวนขอทราบมุมมองตรงนี้ครับ
ก็ต้องบอกว่าเรื่องการที่ สถาบันการเงินแล้วกันนะครับมีบริษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยสถาบันการเงินแทบจะทุกแห่งนะครับมีบริษัทบริหารสินทรัพย์มานานแล้วครับ นะครับเพียงแต่ว่า อาจจะไม่ได้มีความชัดเจนมากนักในการที่จะออกมา Public ข้างนอกนะครับก็เลยกลายเป็น เรื่องที่ทุกคนเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นเรื่องใหม่จริงๆมันเป็นเรื่องเดิมๆอยู่เพียงแต่การที่มีการจัด structure ใหม่ของสถาบันการเงินเนี่ยแบบนี้ ก็แค่ออกมาจัดให้เรียบร้อยให้เป็น unit ที่ชัดเจนนะครับโดยวิธีการบริหารเนี่ยก็เข้าใจว่าก็คงยังเหมือนเดิมเพราะว่าทีมงาน staff ของทางสถาบันการเงินต่างๆปัจจุบันก็ยังมีอยู่ภายในนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบนทิศทางของอุตสาหกรรมเนี่ยคงยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องนี้มาก่อนเท่านั้นเองครับ
โอเคครับ
ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตถามทางคุณสุริยักษ์นิดนึงครับก็คือในฝั่งของ การเตรียมความพร้อมของการเพิ่มทุนได้อย่างนี้ละกันนะครับแต่ว่าจริงๆคือเรามีการแถลงไปหมดแล้วเนี่ยอยากให้คุณสุริลักษณ์ได้แชร์มุมมองกับนักลงทุนนิดนึงนะครับว่าการเตรียมความพร้อมของการเพิ่มทุนรอบนี้นะครับเราจะเอาเงินไปทำอะไรบ้างศักยภาพของการเติบโตของเราหลังจากที่ฐานทุนเราเริ่มใหญ่ขึ้นเนี่ยแล้วก็ภายใต้การเข้ามาของ
ครับ
BTS เนี่ยนะครับทั้งการเพิ่มทุนโดยตรงแล้วก็ผ่าน PT จาก JMart ลงมาเนี่ยคุณสุริลักษณ์มีมุมมองแล้วก็แบบมีมุมมองกับภาพตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็เงินที่ได้มาก็คงจะเอาเป็นทุนในการที่จะไปขยายธุรกิจนะครับทางด้านการซื้อหนี้มาบริหารนะครับก็ หลังจาก transaction นี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็ในช่วงราวๆสิ้นไตรมาส 4เนี่ยทาง JMT ก็จะมีทุนในการที่จะไปใช้ในการซื้อหนี้มาเพิ่มขึ้นนะครับใน ปีหน้าเป็นต้นไปนะครับโดยทิศทางเองก็ต้องบอกว่า ถามว่าเป็นยังไงบ้างเราโฟกัสตรงที่ว่าเราได้มาประมาณสัก10,000 ล้านได้นะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราก็มองทิศทางว่าเราจะเริ่มลงทุนเพิ่มขึ้นในตั้งแต่ในปีหน้าเป็นต้นไปทิศทางที่เราคาดการไว้นะครับก็จะเหมาะสมกับทิศทางที่เรามองไปว่าต่อจากนี้ไปในช่วงระยะเวลา 1-3 ปีนี้เราจะโตราวๆสัก 40% ได้ครับ จากเงินลงทุนที่เราได้มาเป็นเพราะว่าเรา 10,000 ล้านเนี่ยเราเองก็สามารถเกียร์ลิงได้อีก3เท่าก็อีก 30,000 ล้านได้นะครับ
ครับโอเคคือจริงๆผมต้องบอกกับคุณก่อนนะครับว่า อย่างตอนนี้ผมว่าทั้งฝั่งของ KSEC เองทั้งฝั่ง JMT เองก็พูดค่อนข้างที่จะเป็นมุมมองคล้ายๆกันนะครับว่าการเข้ามาของ SCBX เนี่ยไม่ค่อยได้รับผลกระทบสำหรับ AMC แล้วก็ตัว JMT เองนะครับแต่ว่าขอแชร์ให้ทางคุณศิรักษ์ฟังอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันและเผื่อคุณศิรักษ์น่าจะได้ตอบได้ดีกว่าผมกับทางไอซ์คือตอนนี้
ครับ
มันเริ่มมีความกังวลในฝั่งของธุรกิจ AMC นะครับว่า เริ่มมีผู้เล่นรายใหม่ทยอยเข้ามาในตลาดเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวเราเองชัยโยเองแบมเองก็เป็นจาก3เจ้าเดิมแล้วก็จะเห็นได้เลยว่าก็มีบริษัทที่เตรียม spin-off เตรียม จะจดทะเบียนใหม่ด้วย 2-3 บริษัทแล้วก็ในขณะเดียวกันหลายๆบริษัทก็มาทำธุรกิจตรงนี้นะครับเช่นอย่าง RS เขาก็สนใจอย่างตรงหัวเขาก็สนใจหลายๆคนเขาก็สนใจเนี่ยนะครับเลยมีความกังวลว่าถ้ามันเข้ามาเยอะเรื่อยๆแล้วทุกคนมีเงินพันล้านหมื่นล้านเนี่ยมันจะทำให้การเข้าประมูลซื้อหนี้จากทางฝั่งผู้ขายเนี่ยกลายเป็นว่าจากเดิมเนี่ย เราเนี่ยในช่วง NPL เยอะๆเนี่ยคนซื้อจะได้ประโยชน์แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกกันว่าเฮ้ยNPL มันอาจจะเริ่มดูดีขึ้นนิดๆแล้วก็สถานการณ์เม็ดเงินของฝั่งผู้ซื้อเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแรงซื้อเนี่ยมันจะไปเพิ่มให้ทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยนะครับมันสูงขึ้นและเริ่มส่งผลกระทบคุณสุธิรักษ์มีการแชร์มุมมองแบบนี้ให้กับนักลงทุนกับพวกผมยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าต้องเรียกว่า player ละกัน player ในตลาดเนี่ยไม่ได้ลดลงนะครับในตลอดช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็
อืม อืม
ยังเยอะอยู่ครับยังเยอะเหมือนเท่าเดิมนะครับเพียงแต่ปัจจัยก็คือว่า สิ่งที่คุณบอมแชร์ข้อมูลมาเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วธุรกิจซื้อหนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสำคัญอยู่ที่การซื้อเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเราบริหารของเราต่อไปเป็นอีก10ปีเลยนะครับอยู่ใน closed loop ของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นการบริหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนนะครับเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยซึ่งแต่ละบริษัทเองก็คงจะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
อืม
JMT ก็ยังเชื่อมั่นอยู่ครับว่าในสิ่งที่วันนี้ตลาดไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับการประมูลก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือเราบริหารจัดการอย่างไรมากกว่าครับ
อืมโอเคครับอ่ะไอซ์มีคำถามอะไร
ครับอย่างนั้นผมถามต่อจากพี่บอมก็คือว่า งั้นอย่างนี้ผมขออัปเดตแนวโน้มราคาที่เราเข้าประมูลนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วหรือว่าต้นปีนี้แบบเปลี่ยนสูงขึ้นต่ำลงนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้าที่พี่โอดูแล้วเนี่ยเมื่อเทียบกับ แบงก์ต่างๆนะครับ มันก็มีการแบงก์ชาติก็ encourage ให้มีทำ restructure ต่างๆดูแล้วเนี่ย supply หนี้ที่ออกมาเนี่ยพอแบงค์ทำ restructure เยอะๆตรงเนี้ยมันเป็นความเสี่ยงหรือมันเป็นโอกาสคือเป็นความเสี่ยงหรือว่าจะทำให้หนี้เสียไม่ออกมาหรือว่าเป็นโอกาสคือแบงค์จะต้องรีบตัดขายตรงนี้ออกมาแล้วก็เก็บคนที่น่าจะรอดไว้ restructure เนี่ยไม่แน่ใจว่าพี่โอมองไทม์ไลน์ตรงนี้ยังไงแล้วก็มองราคารับซื้อเนี่ยที่ซื้อหนี้ตรงนี้แนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคสองคำถามนะครับในเรื่องของราคาต้องบอกว่าราคาเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่า JMT เนี่ยเวลาเราลงทุนหรือว่าเราประมูลหนี้เนี่ยเราจะให้ราคาที่เป็น reasonable price นะครับเราจะลงทุนที่ราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่สิ่งที่เหมือนกันคือเรามองที่ yield เราเป็น standard นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่เรียกว่าจะเปลี่ยนแปลงสูงขึ้นหรือลดลงเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณภาพหนี้ของสถาบันการเงินที่เอามาขายมากกว่าครับ นะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยเรื่องนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทีนี้มามองเรื่องของ supply แล้วกันนะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ย หนี้ที่เป็นอยู่เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเรียกว่า ผมยกตัวอย่างง่ายๆก็เปรียบเสมือนตอนนี้เรามีเขื่อน นะครับเขื่อนเราตอนณปัจจุบันนี้นะครับมีปริมาณของการกักเก็บน้ำเนี่ยค่อนข้างจะสูงสูงจนตอนนี้ต้องบอกว่ามันเริ่มจะล้น spillway แล้ว นะครับแล้วเราก็เอา big bag เข้าไปกั้นซ้อนขึ้นอีกชั้นหนึ่งสองชั้น นะครับเพราะฉะนั้นในปริมาตรน้ำในเขื่อนตอนนี้เรียกว่ามัน over เกิน 100% capacity ของมันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของ supply เนี่ยเมื่อเวลาพร้อมทุกอย่างพร้อมเนี่ยก็จะเริ่มทยอยปล่อยน้ำออกมาเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือส่วนที่หลังจากที่ปล่อยน้ำออกจากเขื่อนนี่แหละครับก็คือส่วนที่ทาง AMC เนี่ยก็คงจะมาช่วยบริหารนะครับในช่วงของ cycle ของกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำนะครับอันนี้ก็คือเปรียบเสมือนของวงจรของการบริหาร NPL ในปัจจุบันครับ เพราะฉะนั้น supply เนี่ยคิดว่ายังมีมากจากปริมาณน้ำในเขื่อนครับขึ้นอยู่กับว่าจะปล่อยออกมาให้เปิดประตูให้กว้างขึ้นให้เปิดให้น้ำปริมาตรไหลเร็วขึ้นหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ แต่ยังไงต้องปล่อยครับเพราะว่าอัดไว้นานๆเนี่ยไม่ได้ครับเพราะว่าสถาบันการเงินเองก็ต้องมีโจทย์ว่า ระยะเวลาการให้ความช่วยเหลือลูกค้าเนี่ยจะต้องมีระยะเวลาจำกัดเหมือนกันเพราะว่า หลายๆอย่างเนี่ยต้องบอกว่าถ้าทำนานเกินไปก็จะไม่ดีกระทบกับสถาบันการเงินเช่นกันครับ
โอเคครับอีกคำถามหนึ่งนะครับก็ตัว เมื่อก่อนเนี่ยจริง JMT เราเข้าใจเป็นเบอร์หนึ่งนะครับในตัวตลาด Unsecured Loan นะครับแต่ว่าหลังๆมาปีนี้เนี่ยหรือว่าปีหน้าเนี่ยที่เรามีการเพิ่มแผน เพิ่มซื้อหนี้ขึ้นเนี่ยเข้าใจว่าจะต้อง blended เอาตัวที่เป็นหนี้ที่มีหลักประกันเพิ่มเข้ามามากขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่าจริงๆการ transform ตรงนี้จากแต่เดิมเราบริหารแบบที่เป็นหนี้ไม่มีหลักประกันมาเป็นทำหนี้มีหลักประกันเนี่ย ความยากง่ายต่างจากเดิมยังไงแล้วก็ experience หรือว่าแนวทางตรงนี้เราจะบริหาร หนี้ที่มีหลักประกันเนี่ย ยังไงครับเมื่อเทียบกับหนี้ไม่มีหลักประกันที่เราเคยทำได้ดีมาก่อนแล้วในอดีตครับ
จริงๆต้องบอกว่าการบริหาร JMT เนี่ย การที่เราลงทุนในส่วนของหนี้ที่เป็นมีหลักประกันแล้วกันนะครับจริงๆต้องบอกว่าเราบริหารหนี้มีหลักประกันเหมือนเราบริหารไม่มีหลักประกัน นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่ค่อยแตกต่างกันมากนักนะครับอาจจะมีin detail เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับในช่วงท้ายที่ว่าจะ มีตัวหลักประกันของลูกค้านะครับบางส่วนเข้ามานะครับอันนั้นก็เราก็ใช้กระบวนการของการ ขายทอดตลาดตาม สิ่งที่บริษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยได้ดำเนินการนะครับไปตาม standard ไปนะครับแต่โดยหลักแล้วเนี่ยเราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยยังคงเราต้องการเข้าไปแก้ไขปรับปรุงนะครับปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้ลูกค้าเพราะนั้นเนี่ย ส่วนของตรงนั้นเป็นส่วนช่วงปลายทางมากกว่านะครับโดยภารกิจหลักของเราคือต้องการให้ลูกค้าเนี่ยยังคงรักษาบ้านของเขาอยู่นะครับรวมทั้ง ทรัพย์สินต่างๆของเขาอยู่ตามปกตินะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์แล้วก็ภารกิจของเราครับ
โอเคครับ
ใช่ครับ
ได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นการแชร์มุมมองนะครับ แล้วก็จริงๆระหว่างทางตรงนี้ก็มีบางคำถามที่ถามเข้ามาใน Facebook กับ YouTube นะครับ เราก็พยายามที่จะอ่านแล้วก็ถามให้บางส่วนเท่าที่เราคิดว่าเหมาะสมแล้วกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากให้คุณสุริลักษณ์ได้ อัปเดตแล้วก็อยากให้ฝากตัว JMT ให้กับนักลงทุนนิดนึงครับ
ครับสำหรับ JMT นะครับตอนนี้ก็อยู่กระบวนการในการรอการเพิ่มทุนนะครับ RO นะครับหลังจากที่ กระบวนการนี้เสร็จสิ้นนะครับก็เรียกว่าทาง JMT ก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อเพิ่มกำลังการผลิตและกันต้องพูดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าโมเมนตัมของ ครึ่งปีโดยเฉพาะครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็ข้ามไปถึงปีหน้าหลังจากเราเพิ่มทุนก็ต้องบอกว่าเป็นทิศทางที่ค่อนข้างที่จะ สดใส นะครับก็วันนี้เราพร้อมทุกอย่างนะครับในการที่จะรองรับปริมาณของหนี้ NPL ที่จะ เติบโตแล้วก็เข้ามาสู่บริษัทข้างหน้านะครับ
ได้ครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางคุณสุริรักษ์ที่ให้เกียรติรายการ KS Forward แล้วก็ทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยเรามากขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ